สวัสดีครับทุกคนคลิปนี้นะครับผมผมจะมาสอนวิธีการ training ลูกซองนะครับผมไม่ว่าจะเป็น Peacekeeper Mastiff EVA นะครับผมแล้วก็โมซัมบิกเอาง่ายๆคือตระกูลลูกซองทั้งหมดนะครับผมจะมาสอนวิธีการ training ในคลิปนี้ ถ้าถูกใจคลิปนี้นะฮะอย่าลืมกดไลค์กดถูกใจให้ด้วยแล้วกันนะครับผมแล้วก็กดติดตามเอาไว้ด้วยไปให้ถึง หนึ่งพัน Subscribe นะครับผมไปรับชมคลิปกันเลยดีกว่าครับผมไป อันดับที่หนึ่งนะครับผมเราควรหา setting ที่ถูกใจและถนัดของตัวเองก่อนนะครับผมไม่ว่ายังไงนะครับการ setting ปุ่มหรือว่าความเร็วต่างๆเนี่ยทุกอย่างนะครับผมควรที่จะเป็นพื้นฐานก่อนเลยนะครับผมอันดับแรกมันต้องมีอ่ะแบบว่าเอาที่ตัวเองถนัดทุกๆอย่างนะครับผมอันดับที่สองนะครับถ้าเราเจอ setting ที่ถนัดแล้วนะครับให้เราไปฝึกยิงหุ่นธรรมดาแบบนี้นะครับผมแบบคลิปข้างต้นเลยนะครับผมก็คือการยิง bot ที่มันยืนอยู่เฉยๆเนี่ยยิงให้รู้สึกว่าเราเออเริ่มเข้ามือเริ่มถนัดมือ แบบยิงยังไงก็โดนอ่ะก็ถ้าเกิดได้แบบนี้แล้วก็ไปเข้าขั้นตอนที่สามเลยครับผม ขั้นตอนที่สามนะครับฝึกยิงหุ่นที่วิ่งไปวิ่งมานะครับผมเยอะๆนะครับวิธีการก็คือเข้าห้องฝึกซ้อมนะครับผมแล้วก็อันดับแรกเนี่ยเราจะอยู่หน้าจอขั้นพื้นฐานนะครับผมการฝึกขั้นพื้นฐานให้เรากดมาที่การฝึกขั้นสูงนะครับประมาณนี้นะฮะและเลื่อนลงมาข้างล่างสุดนะครับผมมันจะมีการฝึกลูกซองโดยเฉพาะอยู่นะครับผมปืนที่เขาแนะนำให้ฝึกก็มี Peacekeeper Mastiff Shotgun แล้วก็ อี วา แปด นะครับผมเราก็อยากเล่นอยากฝึกปืนอะไรก็กดที่ปืนนั้นเลยนะครับผม อย่างตอนนี้นะครับผมผมกำลังฝึก Peacekeeper แบบไม่เปิด Aim Assist นะครับผมและผมรู้สึกได้ว่าการที่ผมไม่เปิด Aim Assist และฝึกลูกซองเนี่ยมันรู้สึกว่ามันจะทำให้เราวางเป้าแม่นยำขึ้นนะครับและพอกลับมาเปิดเนี่ยจะรู้สึกว่าลูกซองนั้นยิงง่ายขึ้นมากๆนะครับผมอย่างคลิปวิดีโอนี้นะครับผมผมก็ยืนเฉยๆนะครับแล้วก็สะบัด gyro ไปมานะครับผมคอยฝึกไปเรื่อยๆยิงไปเรื่อยๆนะครับ เอาให้โดนได้เยอะที่สุดนะครับผมและนี่ก็คือแต้มของผมตอนที่ปิด Aim Assist นะครับรู้สึกได้ว่าการยิงของผมนั้นแทบจะยิงไม่โดนเลยนะครับผมการวางเป้านั้นแย่มากในตอนนี้นะครับผมอ่ะเดี๋ยวเรามาเปิด Aim Assist ฝึกกันต่อนะครับผมก็เหมือนเดิมครับยืนเฉยๆแล้วก็ลากเป้าตามบอทนะครับผมถ้ารู้สึกว่า gyro มันช้าไปหรือไวไป ก็ให้คนดูปรับตั้งแต่ตอนนี้เลยนะครับผม ประมาณนี้นะฮะอันนี้ผมฝึกค่อนข้างที่จะบ่อยและหลาย ๆ วันมาแล้วนะครับผมผมก็เลยรู้สึกว่าเออเนี่ยแหละคือ gyro ที่ผมถนัดในตอนนี้นะครับผม สะบัดไปเรื่อยๆครับ อย่างที่ผมฝึก Peacekeeper นะครับผมมันรู้สึกว่า damage มันจะชัวร์กว่านะครับ เพราะมันทำให้เราเล็งเล็งก่อนที่จะยิงได้นะครับผม และเวลาเล็งเนี่ยกระสุนมันจะกระจุกอยู่ที่เดียวนะครับผมมันจะรวมกระสุนนะครับ นี่ลากลากตามลากตามเห็นปะเวลารวมกระสุนกระสุนมันก็จะไปกระจุกอยู่ที่เดียว แล้วพอปล่อยออกไปปุ๊บก็คือ damage หนักๆอะครับผม นี่ ต่อไปนะครับผมถ้าเกิดเรารู้สึกว่าเราเริ่มคล่องกับการฝึกแบบนี้แล้วนะครับผมเราก็ฝึกเพิ่ม movement เข้าไปด้วยในการฝึกแบบนี้นะครับผม นั่นก็คือการเดินไปด้วยแล้วก็ยิงไปด้วยนะครับผมลูกซอง เหมือนเดิมครับผมถ้าจะฝึกแบบนี้นะครับผมปุ่มที่เราใช้ต้องเป็นปุ่มที่เราถนัดนะครับผมถ้ารู้สึกว่ามันยังไม่ถนัดพอนะครับผมให้ปรับตั้งแต่ตอนนี้เลยก็จะดีกว่านะครับผมแล้วก็ฝึกยิงไปเรื่อยๆนะครับลองใช้ movement เพิ่มการกระโดดแล้วก็สไลด์กระโดดสไลด์กระโดดสไลด์นะครับ เรื่องแบบนี้นะครับมันจะฝึกเรื่องการโฟกัสของเรานะครับผมเพราะว่า movement ก็ต้องใช้ส่วนหนึ่งแล้วก็การยิงก็ต้องใช้นะครับมันจะทำให้เราโฟกัสศัตรูได้มากขึ้นนะครับผม และการฝึกแบบนี้หลายๆวันติดต่อกันเนี่ยมันทำให้รู้สึกว่าเรามั่นใจในการเล่นลูกซองมากขึ้นนะครับผมกล้าหยิบในใช้ในสถานการณ์จริงมากขึ้นนะฮะ ในการฝึกลูกซองก็มีประมาณนี้นะครับผมแต่ถ้าเกิดเราอยากจะเพิ่ม movement ขึ้นไปอีกเนี่ยก็ wall jump ใส่กำแพงแล้วก็ยิง bot นะครับผมแล้วก็ฝึกแบบนี้ไปเรื่อยๆในทุกๆปืนนะครับผมอย่าง Mastiff ผมเนี่ยผมมองว่าผมใช้ Mastiff ไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่นะครับผมอ่ะก็ดูการยิงของผมนะครับ Mastiff ผมจะยิงได้แย่กว่า Peacekeeper นะครับผมเพราะว่าช่วงนี้ผมติด Peacekeeper มากๆนะครับผมหนึ่งนะครับผมมองว่า Peacekeeper นั้นมันชัวร์ในเรื่อง damage แล้วก็มันชัวร์ในการยิงแบบเล็งนะครับผมพอเวลาเล็งเนี่ยมันกระสุนมันจะรวมกลายเป็นกระจุกอยู่ที่เดียวมันจะชัวร์กว่าสำหรับผมนะ อืมสำหรับ Mastiff ก็มันเป็นปืนที่ออกเป็นทางยาวนะครับผมต้องระยะประชิดจริงๆนะครับถึงจะเจ็บนะครับผมเอาจริงๆก็แรงนะครับ Mastiff shotgun กับ Peacekeeper นะครับผมแรงทั้งคู่นะครับอยู่ที่ว่าใครจะเลือกใช้เลือกฝึกนะครับผมก็แล้วแต่คนดูเลยนะครับผมอ่ะอย่างคลิปวิดีโอนะครับผมเริ่มเอา wall jump เข้ามารวมกับการฝึกยิงลูกซองนะครับผมนั่นก็คือการโดดเข้ากำแพงแล้วก็ wall jump ออกมายิงก็ยิงลูกซองนะครับ ขั้นตอนที่สี่นะครับผมผมแนะนำนะครับให้ฝึกกับประสบการณ์จริงนะครับในแมตช์จริงๆที่มีคนเล่นจริงๆนะครับผมมันจะช่วยทำให้เรามั่นใจขึ้นนะครับในการหยิบลูกซองขึ้นมาใช้งานนะครับผมทุกๆอย่างนะครับอยู่ในการฝึกล้วนๆนะครับผมคุณอยากฝึกและอยากเก่งในระดับไหนก็อยู่ที่การฝึกของคุณนะครับว่าคุณจะกล้าเอามันมาเล่นไหมนะครับผมจะฝึกได้แบบว่ามั่นใจแค่ไหนนะครับผมก็อยู่ที่คนดูล้วนๆนะครับผมเรื่องแบบนี้นะฮะขั้นตอนที่ห้านะครับกด subscriber นะครับผมกดกด sub เข้าไปกดติดตามกันเข้าไปนะครับผมไม่มีและขั้นตอนที่ห้าเอาจริงๆก็มีแค่สี่ขั้นตอนในการฝึกเบื้องต้นนะครับผมก็ถ้าชอบคลิปวิดีโอนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดถูกใจให้ด้วยแล้วก็กดติดตามเปิดกระดิ่งกดแจ้งเตือนอ่ะเปิดเปิดให้หมดอ่ะเปิดทุกอย่างเลยนะครับผมอย่าลืมนะฮะ <laughs> ไว้เจอกันในคลิปหน้าครับคลิปหน้าจะเป็นอะไรนะครับผมจะเป็น gameplay หรือจะเป็น trick แนะนำนะครับอย่าลืมเปิดกระดิ่งเอาไว้ด้วยแล้วกันนะครับผมไปเจอกันในคลิปหน้าครับผมไปละ